เนี่ยรถตัวนี่ เสียดายเลย ยาหวาน สวัสดีครับไปลุยสารบ้านของน้อยครับ ยาหวานเกี่ยวไม้ง่วนเลยสิโอน ไว้ถ้าปลูก โยนผลห้องเทิงๆผลละ นี่ก็จะมาตัดเฟี้ยงไว้ถาแล้ว เดี๋ยวมาช่ำไว้ก่อนเพราะมันสิได้ซื่นจังหน่อย
จ้าสวัสดีจ้า มีตู่อิสานบ้านดงน้อยอีสานสตอรี่เด้อจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปยามแยบไปรุ่น
อ๋อจะใส่ไว้เลย
นี่อันเพิ่นก็ใส่ไว้เมื่อวานยามมื้อแลง แป๊บป้าพี่พา
ใส่หลายอันบ่
หลายอันเติบอยู่เด้แยบที่พ่อน้อยแบ่งมาให้ปีนั้นแหละ
เอาเลย FC สุหมองสุบอแล้วครับยามเงียบน้ำพรุ่นน้ำเมตู้เช้านี้มื้อนี้บรรยากาศสีแจ่ม
ทั้งเข้าไป
ถือว่าเป็น เห็นแดดออกแล้วก็สิฮู้อุ่นขึ้นแล้วครับว่าหันมัน เที่ยวหนาวเที่ยวร้อนอยู่ แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศถือว่าแดดแจ่มๆสิก็สิอากาศอุ่นดีขึ้นหลายเติบอยู่แล้วครับป้าพยายามเงียบน้ำพรุ่นน้ำเมตู้เด้อ FC สุหมองสุบอแล้วครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี ยามเงียบน้ำกันกับพรุ่นเช้านี้ มื้อวานนี่พากันล้อมหัวก็เมตู้ล้อมลวดเอานี่แหละครับ การไว้บ่อยงัวออกเวลาเฮาไปสาปูสาปลาก็ปล่อยไว้ในสวนในหน้าเฮา เพราะว่าก็ อ้อมจากพี่แล้วครับนี่ อ้อมนี่ไปจดหันแล้วกัน ไปปิดโน่นกกตาล แถวนี้ก็ ล้อมไว้น้ำคางโดม แถวนี้ก็ปิดนี่ไว้แล้วก็ล้อมไปทางพุ่นละเทียงหน้า ริมน้ำเฮาแล้วก็กันไว้ทางพุ่นน้ำ ไก่มันมาอย่างไรน้ำเย็นมาอะไรไก่ในน้ำเย็น
คือมีแต่ตัวงามแต่สามตัว
น้ำเย็นอะไรไก่ในเร็วพุ่นไปพุ่นแหม่ไก่เคี้ยวผักแม่นแหม่ ป้าไปมันนี่สวย แต่เต็มจำให้เขาเจ้ามาอัดเที่ยงให้น้ำเมื่อวานนี่ ก่อนละ10 บาท รถบัน น้องดูครับทางดูน้องโกไปแล้วครับนี่ ดูนุ่นสมบูรณ์ ลูกหลาน โซเฟอร์เบาเจียม พอลูกอ่อนหน่อยมาอัดให้เมื่อวานนี่ ผู้เบาหน่อยละ มันก็สิ ถึง20ไป18 19ปีนี่ตัว เบิดบืน เอาลองมือดูมีหยังบ่
มันแดดมันเป็นไดเนาะไปรุ่นข่อย
คือมีซีรีส์เห็นไหมตู่
ถือว่า
มีอีกตัวบ่
มีอยู่เขียดอีโม
โอ้ยสากใส่น้ำก็ไปถือกินนี่โม่
<laughs> เขียดอีโมเท่า เห็นหมวก
นี่เด้
เห็นหมวกก็เอา
นี่เบอร์ตัวนี้
มีพยรุ่นมี
โอ้มีกบตบกบตัวหนึ่งอยู่
นี่เด้ นั่นเห็นปะ
นี่เห็นนี่นี่เอาตัวหนึ่งหนึ่งตัว
เทเดี๋ยวเทลงเทใส่ถังไหนจังสิจับเอา
เบิ่งอันนี้มาดู
สองตัวสองแต้มแล้วเด้พยรุ่นของข่อย อันนี้เป็นไหนคือแตกยั่วๆแท้
มีบ่ เห็นอยู่เห็นอยู่มีอยู่มีอยู่นี่ท้องขาปนเดินนี่นี่
ตัวใหญ่อยู่
เที่ยวหนึ่งมันสิบ่ได้ปล่อยเลยแลนไล่ซะติ
มาแล้วพี่น้อง
ออกดีๆมันสวนง่าบ่
บ่
โอ้ ท้องใครอิงเป่ง
ลงเด้อ ตัวนี้ตัวใหญ่เด้
ตัวนี้เติบอยู่ สามตัวพ่อออมตัวนี้รุ่นนี้ เป็นได้นี่รถสาจะบ่ถือกบใหญ่ติ มีบ่คือว่ามีหยังซ้ำ โอ้งานของงานไส้คือเปิดคักแท้
แม่นมันอันอ้าแหม
มันน่าเขาโพดมันบ่จุ่มจังน้อยตัวนี้
แม่นมันถึงมันก็ออกแต่ว่าบ่
มันมีบ่
มีอยู่
เอาเทียบเบิ่ง
นั่นกบตัวใหญ่สั่น
โอ้นั่น เอา สองตัว ตัวใหญ่งามๆ ไป ทางไหนล่ะมันตุ
นี่เด้ ทิ้งได้นี่
มีหยังบ่
มีตู้บ่กล้าเข้าใกล้ครับปานใดเด้
เห็นแต่แม่น้องไผ่เราไม่เคลียร์
นี่ก็สิได้ใส่ไม้เคียนี่มีกบอยู่เถาะ เห็นบ่
เห็นอยู่ มันอันง่ามันนั่นโพด
เอ๊ะนั่น
บ่เทปลาออกติ
บ่เอาเดี๋ยวเอาใส่ไว้นี่ไหม
เอาใส่ไปเลย
แม่น
อันใดมีปลา
นี่
นายของว่าติงัวอยู่บ่มาเหยียบติยาม
แม่น บ่ว่ามันก็สิเบิ่งอยู่ดอก
ห่วย มันถึงจะเงียบบ่เงียบติมันเหยียบบ่แล้ว
<laughs> รู้จักอยู่ดอกเฒ่า
โอ้เนาะ
กุมภาน้อยเฮา
น้ำก็ขอนปลาหมูปลาใหญ่ปลาหยังมันก็สิโดดเข้าสาเหมือนตัว
เขาสารดอก
แต่ว่าปลาสิไหลได้ปีนี้ปลาหน้าเฮาเพราะน้ำมันขุ่นแหม
ไปเขาไปห้องพุ่นไป
เอาทางพุ่นติ
แม่น
หน้าเฮาเหลือน้ำเท่านี้ติ
แม่นเดี๋ยวเจนี่ก็พูน
โอ้
พูนสองแยบ
เก็บหาเล่มบ่ดีๆเถอะเอาไปปล่อยลงเงินหน้าเฮา ไว้กลัว
ว่าที่นั่นก็สิใหญ่เนาะ
นั่นพุ่น งอมแงมงอมแงมงอมแงมอยู่พุ่นเก็บบ่เนี่ย
เสียงผู้ใดเสียงน้ำเย็นสิมาหยังนำลูก ฮะ
กาแฟไปใส่อันน้ำเย็น น้ำเย็นเห็นกาแฟวะ กาแฟเผื่อว่าได้ไปหาหนู
หาหนู
ไอ้ยบนเบิดมันเนื้อเถา
บัดหานอนว่าซั่นปานเด็กน้อยเนาะห่มไปแพร่ให้ก็นั้น
กาแฟมันคือเด็กหน่อยคือคนนี่นั่นตัวนึงเถานี่ เอาไปอีกเอามือเอาไปอีกนั่นละนั่นละ เดี๋ยวบนนี้มันจะตายเสียดายมัน
ไอ้เหาะแต่เมียจุกเลยล่ะเถาะ
ไหวมันจะจงในเดินปะเนี่ย
<laughs> ย่านก็เป็นเด้
มันเป็นยังดอก ดอนทางนี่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 หัวสลอเซแลนยุ่น
อ๋อนี่
เอาไปเทลงสาบึมโอเทลงกันงั้นนะเขาทางปุ่น
ตัวน้อยๆซ้ำนี่มันก็ใหญ่อยู่เด้เนาะ
นี่มันถืออันแยบหัวสมติละโอ้พี่อันหัว
บ่ หัวบ่หัว
นี่ หูโจยนี่
มันเฮาบ่มามันเอาไปนี่ก็ตาย
มันห้องบ่มา ก็ตายแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวบ่ไปปล่อยลงไว้มันตัวน้อย กลัวจากหันมานี่ก็สิ ไปเรื่อยๆก็สิใหญ่นั่นๆๆ
วันนี้คือเตียน ปีหน้าพุ่นละเนาะเฒ่าบกนะเนาะ
บ่งหยัง
น้ำอันจังสิอั่น ปลาก็จังสิได้อั่น แพร่พันธุ์อีกนะน้ำมาพุ่นนะ
ไปปลาดุกปลาคอยสร้างในบ้านมันไปปลาอย่างเงี้ยในบ้านปลาบืนในบ้านบ่ ปลามันปลาบืนก็เล่าขึ้นแช่ดอกมันนั่น ไปเบิ่งบ่อนแงบ เอาไปปล่อยลงหมดนั่นยังเอาไปปล่อย
มาดูสิวันนี้ตัวหนึง
ฮะ
ตัวหนึง
เอาไปเลย
เคลียร์เฟี้ยงกันนี่ตัวห้าเป็นอยู่ไก่เฟี้ยง
ว้ายเห็นบ่มาดอก
ปลาใหญ่คือบ่เห็นจักตัว
โอ้ยมันลงสาแล้ว
มันไปได้เด้เนาะ
มันก็คอยน้ำหัวสิบงมันก็คอย ลงตัวมันก็คอยบืนลงไปเรื่อยๆโดดน้ำท่วนลงเลยตัวโดดลงสา
ทั้งตัวบืนบ่หอดเด้อไก่ไป ไก่
ก่อนละ10 บาทพี่น้องนี่ เปี้ยงก็ทั้งขี้ดินทั้งบดเนี่ยแหละตามมันแรงมันแห้งแล้วเอ้าสำนี้ก็ถือว่าดีคอยเล่นกินนอนถุงวะ
หญ้า
นี่ใส่ละมีตู้
เรานี่ล่ะเขาเรานี่ล่ะ
มันลงเหยียบเงียบเจ้าของติ
บ่เหยียบนี่เด้
นี่บ่
อันนี้หญ้าโบราณเด้เถาะ หญ้าโบราณ
มีอีกตัวบ่
มีอยู่
หืม
ถือเสย
เอาถือ
อันนี้เงียบไปจันจ้ะ
เจ้าของเพิ่นเบิดแล้วล่ะ
หมดแล้ว
แต่ว่าเงียบยังคือเก่า
ยังอยู่สองสาม
โอ้ย
ป้า เงียบโบราณถือฮอดสามไปยังรุ่น
จุกเอา โอ้ย
ลงเด้อ โอ้ก็ว่าสิบ่ถือเด้นี่
สมมันห่างว่าติ
แม่นคันนั้นมันก็สิเต้นออกหมดแล้วตัวพะยรุ่น
แม่น้องไผใส่หมานเด้ช่วงว่างหันนี่
แม่นช่วงนี้มันก็ลาไปแล้วแม่น
เบิดว่าเนาะมันก็เบิดไปน้ำเรื่อย
สามตัวเลย
โอ้ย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 มาแล้วมาแล้วหลุดแล้ว
อยากให้พี่ให้น้องเบิ่ง
โอ้ยมันกินยิ้มอะไรไปกับว่าเป็น
อยากให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวเอาใส่กัน
ใส่ไว้ใส่ไว้
เฮ้ยแอบไปสิก็หมานอยู่เนาะ
เอ้าหลุดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้ล่ะ
พุ่น เห็นบ่ล่ะ
เห็น แอบสิก็หมานอยู่เนาะพี่รุ่น
ใช่อยู่
ขนาดคันธรรมดาเรามันสิออกไปหมดพุ่นเด้
บัวแต่เงียบสิ่งบ่สิ่งเดี๋ยวซุมื้อนี้ว่าตั้งแต่เอาลงหมองเด้อบัดนี้
เอาไว้นี่กัน
ไป เอา โพะไว้ก็บ่โพะอันนี้บ่คืออันนี้คือบ่โพะคั่นน่ะ มันกบบ่ขาวๆคือบ่แม่นโอ้
ไปรุ่นข่อยโพะอยู่เด้
โพะมันคือเป็นจังซี่คั่นน่ะ
มันล่มออก นี่เลี้ยงกันได้เด้นี่ใส่นี่
แถวนี้มีบ่นี่
มี พุ่น
ติ
ถืออยู่เดี๋ยว
ไม่ขัดอันเดียวมันสิบ่หมุนออกบ่กบแม่โอ้ยก็หมุนออกตัวนี่เนี่ยขัดอันเดียว จักตัวนี่
มันจำเป็นเนาะมันต้อง ตัวหนึ่ง จำเป็นก็ต้องเอาคัดอันเดียว ไว้หันกัน มีเสือ
อ้าวพี่พ่อว่าอยู่พี่หยอกป้องขาด
เอ๊ ใส่เราไปยี่รุ่น
<laughs> นี่
โอ้
โอ้
ย
ยเบิ่งเนี่ย
ที่
หมุนอยู่ว่า
อยากออกเลยเนาะ
กินยิ้มแล้วก็ออกตัว
บ่แยบมันขาด
เนี่ยมันขาดมันเลยล้มตามัน
แม่น
โอ้ กินอิ่มแล้วมันว่าสิออกมันบ่แม่นตัวนี้ออกบ่ได้
เอาออกบ่ได้เดี๋ยวปลดกันเด้อจ้ะ
ใส่ไกลๆกันน้ำมันขอนเนาะ
แม่นใส่กันมันน้ำบ่หลาย
หญ้าหลายๆโอ้เอาปลาคือมีอยู่ข้างนอกมี
จักแล้ว
มีหยังบ่นี่
มีอยู่เด้ มี สองตัวสามตัวพุ่น
โอ้พี่หูโซอยู่พี่
ไปโอ้ยมันบ่หมุนออกของข่อยหมดแล้วติ
พี่ โอ้ย เงียบกัด
วัยรุ่น อย่าสประมาทของขาดเด้อ
เป็นหยัง
ถือก หลายอยู่ เดี๋ยว เอามื้อนี้ออกจากถังกัน เทใส่ถังมันจังบ่เต้น
ใส่ละอันกระสร้างปลาเฮาอยู่ใส่ละ
นี่ล่ะ เจ้า พุ่นพุ่น โขบโขบลง
สองตัว
สาม เหี้ยพุ่น
สามตัว
แม่น
โอ้บังละสองละสามก็ไข่อยู่ตัวนี้
เดี๋ยว
คือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่นี่
ไข่เนี่ย น้ำมันก็สิหมดแล้วแม่เนาะ
ไป
เดี๋ยวใส่กัน
ใส่ไว้ไม่ตัว หาอยู่หากินตามฤดูกาลแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา
อันน้ำหมดนี่ก็
จะน้อยก็ว่าห่างหนูเนี่ย
แม่น หากบไง
ก็บางคน FC มันบอกอยู่เด้ ว่าเขาเจ้าไปหาสาปลาเบิดเด้อพี่รุ่นมันว่าก็อยากไปอยู่แต่ว่าเอามันห้อยหยังคือเป็นสี
ไม่ต้อง
นี่ไหมเป็นลูกผงนี่ นี่ไหม หมองยังหน่อยเนาะ
มันน้ำยังหลายอยู่ไปรุ่นตา
สาไว้ซื้อไว้หลายแล้วครับ
น้ำยังหลาย
หกเจ็ดสายอยู่แต่น้ำมันไหล
มันเสือตาบ่ไหวมันต้องอยู่ละเจ้า
มั
มันบกจังน้อยกัน
นไม่มีทางเขาเลยล่ะไป
มันอัน
มันยังน้ำไหลอยู่
มันซุ่ม
แม่นน้ำมันห้องมันมาบัดละ
โอ้อันนี้กะหมานพรุ่นอันนี้กะหมานโอ้ยดีใจหมานอยู่เท่า
หลายตัวอยู่ติดตัวนี้
แม่นอันใหญ่ข่อยกันนี่มันอาธรรมดาหรอมันอยู่บ่เจ้าว่า
อยู่นี่ละท่านนี่ละ คันที่ไรมันก็บืนยากเขายากเด้
เจ้
เช็คตัวนี่สอง
สาม
เด้สาม
คุณ เห็นบ่ สามตัว
สามตัวพ่อตุ่มพ่ออ้อมอยู่ละ พ่ออยู่พ่อกิน
จะตัวงามเนาะไปรุ่น
โอ้ย นี่ละซ้ำนี่ละพ่อดีกินเถอะ ยังเหมือนไปนี่
บ่แล้วประทันเหมือนเด้
เจ้
ไป เนียนเนียนหยาบพี่แม่บ่บ่
ไม่ตู้หลงแงบแล้ววันนี้
เห็นบ่น้ำเย็น โอ้ยอยู่พุ่นอันนึงพุ่นพุ่นพุ่น
ข้าปากคอวออยู่พุ่น
พุ่นเราย่างไปรุ่นทางพุ่นล่ะ
ไปนี่ไม่ตู้
ยักไปรุ่น
เอาคือรถบ่มีหยังดอกมัน
มีกบอยู่ดิ มีกบอยู่เพียเออ
เตี้ย
เนี่ย
เจ๊กโตเหรอ
โอ้ พอเอ้ยมาเบิ่ง
เป็นหยังอีก
สี่ตัวพุ่นเห็นบ่
โอ้ถือไอ้ก็สู้อันเลยอันนี้เนาะ
สี่ตัว
มันอันนี้มัน
หมานแล้วบัดนี้
ถือว่ามันนี่เลยล่ะ
ติดตั้งว่าสี่ตัวงามๆหนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้พี่น้องเมตูกับหมานอยู่เด้อ
โดนๆมาใส่ทีหนึ่งว่าติ
แมน
สากใส่ถือว่ามันอยู่เนาะ
แมนหมานอยู่
โอ้ยำอันนั้นยำอันนี้มันเป็นโล่มตัวนี้เถอะ
ใช่ละเท่าอันนึงอีกอ่ะ
ห้อมไป
ว่าแต่แม่ทั้งพี่
เตี๋ย มาเด้อน้ำเย็น
เจ้าบ่ได้ใส่ลุงสมพุทธ
ใส่อยู่ โอ้ดาปากเขาไว้พุ่น
เนี่ยไม่ไข่ข่อยมีอัน
เจ้ามาอย่างเงี้ยไฟ
สามอันพุ่นละ อันนี้เป็นไหนคือหก
หกแล้วจบพวกไร
เต้นอยู่ได้เท่า
หื
เต้นอยู่
เปลี่ยนก็แสดงว่ามี เจ็กโตประมาณ ตัวหนึ่งสอง
หลายอยู่เด้เดี๋ยว
เย่ โอ้หลายเอา
โอเคพี่น้องเบิ่งกัน นี่หมานสู่อันเนาะจะว่าบ่
ถือว่าฝีมืออยู่นี่ เอาปลดได้บ่ได้เถอะ
พุ่นพุ่นเห็นบ่ เห็นบ่เท่า
อันนี้เท่าไรสามตัวอีกโอ้ สองก็เป็นเจ็ดตัวแล้วตัวนี้
ผู้อันเบ้าโพดเงียบเดียวกับพ่อออมเนาะ
กันท่วมมัน
อันท่วม
โอ้ยมันธรรมดาละ
เอาไปรุ่น เป็นแนวนี้ก่อยสิให้เจ้าสูบน้ำขึ้นมาใส่กันหน้าไว้เด่น
ว้ายว่าได้เด้
ฮะ
สูบใส่ว่าได้เพราะว่าเขานำสาเขาต้องใส่ประโยชน์มันหลายแนว
จักแล้วข่อย
หดผักมีสี่ใบเด้
ยังไงสิได้ใส่แงบกันเจ้าบ่สูบน้ำขึ้นมาใส่ข่อย
ว้าย มันก็ต้องหากบไงแล้ว เห็นทีมงานมาหากบไง
แต่ละอันนึงอีกอยู่พุ่นแม่นบ่เจ้ายางไปเบิ่งให้ข่อยแน่น่ะ
ยังบ่ หาบ่น้ำเย็น
หาเบิ่งกันน่ะละ
หาบ่มึงละพ่อหนูบ่น้ำเย็น มีหนูบ่ ที่ไหน เห็นแล้ว
น้ำบก
โอ้น้ำบ่ขี้จากมัน
แม่น้ำบกจากมีหยังบ่เคยเบิ่ง
พ่อบ่
น้ำบกไปจาก
มีจักตัวบ่ล่ะ
มีอยู่น้ำขนาดน้ำบกก็เลย
เอา ยังถือเสืออยู่ติ
เนี่ยเดี๋ยวเด้อ ที่ออกให้พี่น้องเบิ่งกัน จังสิหาเจ็บเอาแหยบน้ำฝน ฝนนั่น ฝน
สองอีก สองตัวอยู่นี่ เอา
ขนาดน้ำบกให้จากได้เนาะ
หนึ่งตัวสองตัวสามตัวก็ใช่อยู่ตัว
แหยบนี่ใส่ได้ทนได้เนาะจะว่าบ่
ทน
พ่อหน่อยแบ่งมาให้เพิ่
เอามาแต่ใส่เพราะว่า
นอยู่ประเทศนอกเด้เพิ่นซื้อให้พ่อน้อย
เนี่ย
แม่นพ่อน้อย แบ่งมาให้เฮาใส่
อ้าวนี่เด้
นี่ล่ะอัน
ขี้ดินมันโอกโลกอยู่นี่
เนี่ยโบราณตัวนี้อยู่สูงข้างฟ้าอยู่
เคยปากมันสูงแต่มีโอ้ย
จังหวะนั่นน่ะสิมีแนวถือให้ข่อยบ่
มึงหูปากมันนี่ซูโวซีเวอยู่
เอาพ่อยี่รุ่นถือเสย
โอ้นี่เห็นแต่ท้องมันนี่
เนาะ โอ้
เว้ยใส่เงียบกับปานโลดด้วยเหือกับบ้อน
ถือเสย
เค้กบางง่ามันได้เดี๋ยวนี้
ถือเสยพี่น้อง
จิกโตแล้วบ่นี่
พอใหญ่รุ่น เดี๋ยวเบิ่ง้
โอ สามตัวแล้วพี่น้อง
เจ้าประมาณข่อยว่าข่อยข้างโคกไว้เขาเปียงมาเนี่ย
ตัวยังถือเสืออยู่
เอ้ยเจ้าสิมาว่าข่อยพ่อใหญ่รุ่น
ห่วยผู้บ่พวกเด็ดเฮียอยู่ก็ถือตัวนี้
สามตัว หาว่าข่อยใส่บ่ดีแหม
โอ้ยก็สิใส่ดียังเนี่ยอาปากโคโบชีเวอยู่อันนั้นเงียบเพิ่นก็ได้
นี่สองตัวเดียวสอง เฮ้ยว่าแม่ตู่ว่าใส่ข้างโคกไว้แหม
สี่นี่ไหม โอ้ยก็อ้าปากเก้อเอ้ยเว้ย
<laughs> สามตัว
เอาหมานหมานพี่น้องหมานโอ้เป็นโลขึ้นเลยนี่งานนี่
หมานแล้ว ง่าเงียบไปง่าเงียบไปเด้ไป
ถือว่า
ไปไสทางไหนได้อีกล่ะ
ได้อยู่ได้กินอยู่เด้อครับ บ้านเฮาหาอยู่หากินหากินตามฤดูกาลบ้านเฮานี่แหละ
เดี๋ยวมาของข่อยอยู่ที่นี่ไป
เห็นบ่กัน
มันแม่นหมดแล้ว
หาบ่กันนะ งานน่วงหันนี่ อ๋อมีนี่ลงแล้ว มีตู้ล่างตัวเละตัวเละ
แม่นเฒ่า
นี่ตู้เถา
พุ่นน่ะ
โอ
เห็นไหม้
บ่ธรรมดาตัวเอ๋อตำปกมาหนึ่ง
สิบ่โลคือโลกว่าพุ่นป่ะ
เป็นโลขึ้นแล้วมีตู้นี่ตั้งไล่นั่นตั้งมึงนั่น
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เป็นโลเป็นโลมีตู้เป็นโลขึ้น ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อครับนี่ถือว่าหมานมีตู้ใส่แงบถือว่าหมานโอ้ย เงี้ยแต่ไปเข็งคือหมานแต่ละเท่า
หมานคัก <laughs> หมานคักพี่น้อง <laughs> ใส่แงบ <laughs> ดีใจหลายแม่ตู่ดีใจหลาย
เอา โดนๆใส่ทีนึงวันที่ส่วนมากแม่น้องไผ่กับแม่น้องไก่ใส่เนาะ
<laughs> แม่น แม่นแม่ตู่กะ
เอาได้ ขอบคุณเด้อแฟนคลับสมองสุวรรณแหละครับที่ติดตาม
ของก็ได้ใส่
เช้านี้มื้อนี้พอยี่รุ่นก็ไม่ตู้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าหมานอยู่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังแรงใจจ้า